G D N A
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 เป็นรายการยังบัตร
G D N A
เป็นขนมขบเคี้ยวก็ได้ไหม
G D N A
สายพันธุ์ G D N A ค่ะ
คน generation ใหม่มาค่ะ
G D N A ค่ะ
G D N A
แฟชั่นหรือว่าไลฟ์สไตล์ใหม่
G D N A ค่ะ
ร่างเก๋ป่ะ
G D N A G D N A
วิทยาศาสตร์
G D N A
G D N A ค่ะ
G D N A ครับ
G D N A
G D N A
G D N A
ก็ตอนแรกก็ต้องคิดนิดนึงนะ แต่พอดีเห็นคำว่า ดี เอ็น เอ ก็เลยคิดว่าน่าจะหมายถึงอะไรที่สำหรับพิเศษสำหรับเพศที่สามอะไรแบบนี้ครับ
G D N A
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ G D N A นะคะขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจค่ะนะคะช่องทางที่จะมาปลดปล่อยนะคะให้ชาวเกย์ที่รักของหลายของเราเนี่ยนะคะได้ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกในหลากหลายรูปแบบเลยค่ะเช่นหลายคนนี่นะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเกย์แต่ก็ไม่รู้จะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านยังไงนะคะวันนี้เราจัดให้อย่างแน่นอนค่ะหรือคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเกย์อยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง วันนี้เราก็มีทริคดีมาฝากด้วยค่ะนะคะหรือหากใครเนี่ยกำลังสงสัยอยู่นะคะว่าคนรอบๆข้างของคุณเนี่ยเป็นเกย์หรือเปล่านะคะก็เราจะมีกูรูค่ะเขาจะมาบอกทริคดีๆนะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะกับดิฉันรัตนาพรสุขเกษมค่ะรวมไปถึงนะคะเหล่าดีเจทั้งสิบคนไม่ใช่สิเหล่าพิธีกรทั้งสิบคนที่เขาจะมานะคะเรียกได้ว่าล้วงลับตับเกย์กันเลยที่นี่แห่งนี้ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะคะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้พบกับพวกเขาอย่างแน่นอนนะคะว่าพวกเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะคะแล้วก็มีความเป็นมาเป็นไปถึงมาอยู่ที่นี่ตรงนี้ได้ยังไงค่ะกับช่องทางแบบนี้นะคะช่อง H Channel ค่ะนะคะทุกเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะจะอยู่กับพวกเขาอย่างแน่นอนค่ะนะคะกับรายการ G D N A พูดจาภาษาเกย์ค่ะ
ส่วนตัวอยากให้มีเกี่ยวกับเปิดโอกาสให้แสดงความสามารถเพราะว่าเหมือนเป็นเปิดโอกาสเพราะสมัยนี้คนเปิดรับก็จริงแต่ก็ไม่เป็นส่วนน้อยที่จะเปิดรับพวกเรา
พวกแฟชั่นมั้งครับของพวกเกย์พวกนี้ครับ
แล้วก็เรื่องพวกความสามารถพิเศษครับว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างปัจจุบันนี้ก็สามารถทำอะไรกันได้เยอะครับ
คือจริงๆแล้วเพศที่สามก็คือมนุษย์เรานี่แหละนะคะ แล้วก็เขาก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนมนุษย์มีมือมีเท้าเหมือนกันอ่าไม่ใช่ตัวสีเขียวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็อยากเห็นไลฟ์สไตล์ต่าง ๆ ของเขาอะค่ะ แล้วก็ความสามารถคือจริง ๆ แล้วทุกเพศก็มีความสามารถหมด
เอาละค่ะนะคะอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะในช่วงแรกนะคะว่ารายการของเรานะคะกับ G-DNA เนี่ยเป็นรายการแห่งแรกนะคะแล้วก็ที่เดียวของประเทศไทยนะคะที่เราจะมาล้วงลับตับแตกนะคะสำหรับชาวเกย์ทั้งหลายเลยนะคะเรียกได้ว่าแบบเปิดอกเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่บอกไปแล้วนะคะนอกจากจะเป็นรายการแรกแล้ว เรายังมีพิธีกรที่เยอะที่สุดด้วยนะคะกับรายการนี้ G-DNA ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ เราไปพบกับพิธีกรทั้ง สิบ คนเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะเราตอนนี้ค่ะกัสก็อยู่กับพวกเขากันแล้วนะคะ เชื่อได้ว่านะคะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคงอยากจะรู้แล้วนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะคะจึงมาอยู่ที่นี่ค่ะนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่านะคะว่าแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงค่ะ
ก่อนเลยครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อชัดชัยแสงมณีครับอ่าชื่อเล่นชื่อต้อมนะครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ คณะวิทยาเอ่อคณะอ่าบริหารธุรกิจนะครับ เอกการตลาดครับผม ปัจจุบันอ่าถ่ายแบบเดินแบบครับผม แล้วก็เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่อ่าฟิตเนสครับ
อ่าแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงคะหมายว่ามีโอกาสยังไงบ้างถึงว่าได้มาทำที่นี่ค่ะเป็นพิธีกรรายการ G-DNA
อ๋อ ก็คือเอ่อพอดีผมมีโอกาสนะครับผมเอ่อได้ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆนะครับว่ามีรายการนี้เกิดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยแบบอืมเป็นรายการที่แบบน่าสนใจมากครับผมก็เลยลองเดินเข้ามา cast ดูครับผมซึ่งก็ประทับใจกับที่ทีมงานมาก
อือฮะ โอเคนะคะอ่ะคนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ชื่อเป็นพี่ใหญ่ของทีมอะครับ ชื่อประเดิมชัยจันผานะครับ ชื่อเล่นว่าเลิฟนะครับ ก็เอ่อปัจจุบันครับทำงานแล้วครับ เป็นเป็นหนุ่มออฟฟิศทั่วไปครับผม
โอเคค่ะแล้วมามาเขาเรียกว่าไงมาทำรายการนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อ เห็นข้อมูลในเว็บไซต์ครับที่พันทิปอะครับ
ค่ะ
ก็คือมีการโพสต์ไว้ว่าเอ่อจะมีรายการเกย์นะครับที่จะให้ข้อมูลสาระดีๆกับเพื่อนๆชาวเพศที่สามทางบ้านเนี่ย
ค่ะ
พอดูเห็นข้อมูลว่าเอ้ยเป็นข้อมูลที่ดีที่น่าสนใจเนี่ยก็เลยเปิดโอกาสตัวเองก็ลองมา cast ดูแล้วก็ได้ครับผม
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะพี่เลิฟนะคะอ่ะคนต่อไปเลยค่ะนะคะ
ครับผม
คนต่อไปนะครับอ่าคนต่อไปนะครับชื่อพีทนะครับชื่อนลินทร์จันทร์ศรีนะครับตอนนี้ก็นะครับจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะครับเอกวิทยุโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงนะครับโทสาขาโฆษณานะครับในการที่เข้าได้มาทำงานในครั้งนี้ก็บอกเลยเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะได้มาเจอกับเพื่อนๆทุกคน ที่วันนี้เราแต่งตัวหลากหลายสีมากๆเลยนะซึ่งบอกได้เลยว่าสีของเราเห็นแล้วนะฮะแหมหลายตานะฮะไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะของเราเป็นนี่เลย G-DNA นั่นเองนะฮะซึ่งพวกเรารวมตัวกันเนี่ยเฉพาะกิจเลยทีเดียวรับรองว่าสำหรับใครที่อยากได้การอัปเดตข่าวดีๆ ซึ่งมีแบบหลากหลายสไตล์มากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นช่วงนู้นช่วงนี้ช่วงนั้น ใครชอบแบบไหนจัดมาได้เลยนะกับพีทหรือว่าจะเป็นพี่ๆทุกคนหรือว่าน้องๆทุกคน รับรองว่างานนี้ G-DNA ของเราขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยละกันนะครับ
อ๋อ แหมเนี่ยพีชเปิดตัวแรงมากเลยนะคะคนนี้นะคะความยาวกับสิบนาทีอ้าวหมดเวลาแล้วเหรอคะเนี่ย
ยังเลย
ยังนะคะ
อ่าคนต่อไป
เลยดีกว่าค่ะ
ครับชื่อบอลนะครับพัชรพงษ์เคนชมพูครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสุนันทานะครับอ่าสาขานิเทศศาสตร์ครับ ก็
ค่ะ
ที่มาทำในตรงนี้ได้นะครับ ก็เหมือนอาจจะเหมือนกับพี่พี่พี่เลิฟพี่เหนือนะครับ ก็คือมีการเปิด cast มาครับ ก็เลยเห็นว่ามันเป็นการเปิดโอกาสครับ ก็เลยลองมา cast ดูครับ
อ๋อ เป็นน้องเป็นน้องเล็กสุดเลยหรือเปล่าคะ ดูเด็กสุดเลย
เล็กสุดครับเล็กสุด เล็กสุด เล็กสุด
หมายถึงว่าอายุค่ะหมายถึงว่าอายุ
แต่ไม่ใช่เล็กสุด
อ๋อนะคะแต่ไม่ใช่เล็กสุดอ่ะคนต่อไปเลยค่ะ
ด้วยความยินดีนะคะ
โอ้ยหญิงไทยใจงามหญิงไทยใจงาม
ก็สวัสดีนะครับจากกระบอกเสียงหายเลยจักรบาลจันทสุวรรณะนะครับ ชื่อเล่นชื่อกล้องมีการศึกษาบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่า
จบการศึกษาด้านการจัดการทางวัฒนธรรมนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำรงตำแหน่งมิสไทยแลนด์
ค่ะ
ไม่ใช่ อันนั้นฝนทิพย์อันนั้นฝนทิพย์
เอาฝนทิพย์
ไม่น่าจะใช่นะคะอ่ะ
ฝนกรด
ฝนกรด
อ่าฝนกรดฝนกรด
ก็ตอนนี้รับจ้างทั่วราชอาณาจักร
ค่ะ
ใครจ้างทำอะไรทำหมดซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านอะไรทำทำได้ทำหมด
โอเคงั้นเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะคะ
ช่วงนี้เต็มแล้วเพราะว่าต้องไปประกวด Miss Universe
เอ๊ะแรงมากเลยนะคะคนนี้อ่ะแล้วเข้ามาประกวดที่นี่ได้ยังไงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็เห็นเห็นมีประกาศว่าอุ้ยตายแล้วจะมีรายการเพื่อแบบกลุ่มเกย์กลุ่มเพศที่สาม
อ่าฮะ
เราซึ่งไม่เคยคุ้นชินกับอะไรแบบนี้
เหรอคะ
ไม่เคยสัมผัสไม่เคยจะเข้าไปมีส่วนร่วมเราก็เลยอยากรู้ว่า
โอเค
เอ๊ะเพื่อนๆที่เขา
ค่ะ
เป็นเกย์กันเนี่ยเขาคิดยังไงเทรนด์แฟชั่นอะไรเป็นยังไงเราก็เลยอยากจะเข้ามาศึกษาดู
โอเค
ดูตา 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 ดูแววตา
คนนี้ยาวกว่าพีทอีกนะ
เชื่อไหมนะคะ
ยาวมากเลยทีเดียว
เชื่อแล้วค่ะเหมือนเออปกติเดินเดินสายประกวด แล้วปกตินี่คือขานี่เนียนมากเห็นเพื่อนๆบอก
เย้
อยากอยากจะบอกเคล็ดลับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมขาเนียนขนาดนี้
กล้องไม่ต้อง close มากคือขาเนี่ยเป็นเป็นคนที่ขาแบบเนียนมาตั้งแต่กำเนิดเลย
ค่ะ
นี่คือหนังจริง ๆ เลย ดึงได้ บางทีบางทีขาเราอาจจะแบบลู่ลงไปแล้วก็ดึงขาเราขึ้นมาได้
อ่า
อันนี้คือทำจากกูต้าไทโอนนะคะประมาณว่าแบบลาด
น้องแรงน้องแรงมาว่าเราทำกูต้าไทโอนจริงๆนี่นี่คือเป็นขาธรรมชาติจริงๆ
จริงเหรอคะ
มันอยู่ที่ความเชื่อของเรา
อ่าอ่ะนะคะนานหลายคนอ่ะคนต่อไปเลยค่ะ เสื้อเขียวด้านหลังค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวรนันท์กลิ่นทองครับ ชื่อเล่นเจ้าอุ๋ยครับ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ คือทำเป็นบริษัท organize ครับผม
ค่ะนี่
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
แล้วมาอยู่มาอยู่อ่าพิธีกรรายการ G D N A ได้ไงคะ
ก็เอ่อได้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 รับข้อมูลจากจากพี่สาวครับ ก็คือให้มาลอง
ค่ะ
casting ดูก็คือเราไม่ได้เป็นแค่พิธีกรเราเป็นแค่เป็นเราเราเป็นถึงคนที่สามารถให้คำข้อเอ่อคำแนะนำแล้วก็ข้อมูลของเยาวชนในประเทศ
อ่าเดี๋ยวเราเปิดมากขึ้นอ่า พูดจาดีนะคะอ่ะคนต่อไปเลยค่ะ
ชื่อปุ๊กนะคะวลิศเอี่ยมพงไพฑูรย์นะคะ
เย้
ดัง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 
ชะนีครับผู้หญิงครับ
สวยด้วยค่ะสวยด้วยนะคะเอ่อตอนนี้นะคะปุ๊กก็ทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ที่ได้มามีโอกาส cast เนี่ยเพราะได้รู้จักกับเอ่อได้รู้จักพี่ๆนะคะ ก็เลยได้โอกาสมา cast แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนที่น่าอยู่ดีด้วย น่ารักด้วยนะคะ
โอเคค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ สาวสวยของเรานะคะคนนี้
อ่าสวัสดีฮะชื่อเอมมี่
นั่งห่างไปหน่อยลุก
สุภาชาแก้วประเสริฐนะคะอายุ ยี่สิบสาม ปีจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์ครับ
แล้วมาอยู่มาเป็นพิธีกรช่องนี้ได้ยังไงคะ
เออพอดีเห็นข้อมูลจากทางเว็บไซต์พันทิป
อ๋อ
ใช่
ช่องทางเดียวกัน
ถูกค่ะ
จับมือจับมือ เย้
น่าจะ
ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ
ช่องเดียวกันนะคะ
สิ่งดีๆ ให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นตัวแม่ตัวแม่
พี่ใหญ่ค่ะ
ปัจจุบันนะคะทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ เป็นเซลล์นะคะ เซลล์ขายได้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เข้ามารายการนี้ได้ก็เพราะว่ามา casting เพื่อนๆแนะนำมา
เขาสวย
นิดนึง ถ้าไม่สวยไม่เลิศทำไม่ได้นะคะ
คุณคุณนะคะคุณคุณนะ
อ่ะนิดนึงค่ะนิดนึง
นิดนึงอ่ะคนต่อไปเลยค่ะ น้องน้องบัวใหญ่ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจ้าจ้านภาดาค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ปี สาม ค่ะ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอมิลี่ค่ะ
Import ครับคุณ import จากเกาหลีมาเลยนะฮะ
ชื่อจริงหรูมากสาวมากค่ะ ชื่อเอกพลตันติกิติ สาวมาก ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปวช ปี สาม โรงเรียนสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีค่ะ
เอ้ยแล้วมาทำช่องอ่า G-DNA นี้ได้ยังไงคะ
อ๋อ ก็แบบเพื่อนๆแนะนำมาค่ะ แล้วแบบคือเห็นว่าเป็นรายการที่แบบน่าสนใจมาก คือแบบแล้วโอกาสเนี้ยมันไม่ได้เข้ามาหาเราง่ายๆ คือแบบพอได้เข้ามาก็รู้สึกดีใจค่ะ
อ่าเอาละค่ะนะคะ โอเคนะคะ ก็รู้จักนะคะสำหรับพวกเขาทั้ง หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สิบ สิบ คนนะคะ รู้จักกันไปหมดแล้วนะคะว่าแต่ละคนเขาชื่ออะไรนะคะ นี่แค่สัมภาษณ์นะคะเล็กน้อยเท่านั้นนะคะก็เรียกได้ว่าดูเด็ดเผ็ดมันจริง ๆ เลยนะคะ อะไรอ่ะ มีข้อความ เอส เอ็ม เอส ส่งมาด้วยนะคะบอกว่าคนใส่เสื้อฟ้าหล่อจังไหน ฟ้าอ่อนนะคะ
เอ๊ะได้ข่าวว่าเพิ่งคุยกับพี่หรือเปล่าครับให้พี่ส่ง เอส เอส มาเองได้แล้วโอ้เล่นกันอย่างนี้เลยนะ
ขาย